อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรนะครับก็มีสินค้าดีๆมานำเสนอ เมื่อวานก็ คุยยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่เนาะแล้วก็วันนี้ก็คุยอีกทีหนึ่งแล้วก็ ร้านเราตั้งอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ บางท่านลูกค้าสอบถามมาว่า เอ๊ะช่างเขียวอยู่จังหวัดอะไรนะครับอยู่จังหวัดกำแพงเพชรตำบลคลองพิไกรครับอำเภอพรานกระต่ายนะครับ ก็มีนะครับใครกำลังมองหาอยู่ RT 140 นะฮะตัวนี้เลย นะมีไดสตาร์ทนะฮะ ท่านใดกำลังมองหาว่าเครื่องมีไดสตาร์ทนะครับแล้วก็จะเป็นไอ้นี่160นะครับตัวนี้มีได ไม่มีไดสตาร์ทนะฮะแต่ว่าเขาไม่ได้ติดตั้งมา เขามีไดออกถ้าเรามีไดก็สวมได้เลยตัวนี้ นะครับ ส่วนเรื่องราคาตัวนี้ 48,000 นะครับเครื่องเบอร์ใหญ่ๆ ติดนิ่มนะฮะเครื่องได้เปิดได้รื้อแล้วก็จะมีตัวนี้อีกหนึ่งตัว 37,000 นะครับตัวนี้เลย ติดนิ่มเช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็สินค้าเราเนี่ยจะรับประกันให้1 เดือนเต็มนะครับซื้อไปแล้วเกิด น็อกพังนะสามารถมาเปลี่ยนตัวใหม่นะครับเงินไม่ได้สูญไปไหน นะครับของเราจะบริการอย่างนั้น แล้วก็จะมีเนี่ยส่วนพัด X นะตัวนี้เลย ความบางโคนนะฮะหรือจะเป็นเครื่องZT 155นะฮะตัวนี้ถังเหล็ก นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง ใหม่ก็ว่าได้นะฮะไม่ว่าเครื่องว่าโครงนะของใหม่ทั้งนั้นแหละของใหม่นะครับ เพียงแต่ว่าลูกค้า ซื้อไป นะครับยังไม่ได้ใช้งานเลยเพียงแต่เติมน้ำมันลงไปแค่นั้นเองน้ำมันเครื่อง แค่ติดแค่ทีเดียว นะครับถ้าใครไม่ได้ซีเรียสไอ้ตรงนั้นก็ นะฮะแต่ละราคานะฮะ ถูกกว่าของใหม่แน่นอนนะครับนะทักทายกันเข้ามาได้นะครับ โทรสอบถามกันก็ได้ นี่นะฮะนี่กล่องยังอยู่นะฮะหมายเลขตรงชัดเจนนะครับ นี่ แล้วก็ โครงนะครับตรวจเรื่องโครงนะครับ ราคา 5,000 6,000 7,000 นะมีเยอะนะนี่ ใครกำลังมองหาอยู่ไว้ดึงน้ำนะครับ 4,500 ก็มี นะครับถ้าใครยอมรับได้ว่า เป็นโครงรุ่นเก่านะพี่น้องนะครับถูกๆนะครับ บางคนจะหาโครง 4-5,000 แต่ไปเล็งตัวเป็นหมื่นนะครับเนี่ยพี่น้อง บางคนก็โอ้โห เนี่ย จะซื้อ 4-5,000 มันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะราคาทุนยังไม่ได้เลยพี่น้องนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเราขาย 6,000 น่ะเนี่ยอยุธยาแทรกเตอร์แบบเนี้ยเนี่ย 6,000 มี 6,500 7 5,500 มีเนี่ยอย่างเงี้ย นะโน้น 4,500 เป็นโครงรุ่นเก่า นะครับ นะครับเราก็อธิบายกันชัดเจนเนาะ แล้วก็นี่อย่างนี้ โครงกระทิงแดง KS นะครับ พวกกระทิงแดงน่าจะราคาหลักหมื่นอยู่แล้ว รุ่นใหม่นะไม่ใช่รุ่นเก่านะพี่น้องรุ่นเก่าไม่เอามานะครับเสีย มันเสียครับโครงมันใช้งานไม่ได้ถ้าโครงรุ่นเก่าๆนะครับ ส่วนมากเปิดมาในเฟืองเละตุ้มเป๊ะหมด นะครับต้องยอมรับกันได้นะครับ แล้วก็โครงนี่มีล้อนะล้อยางเนี่ยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เราแถมให้นะครับ ส่วนเรื่องโครงสยาม โครงสยามนี่กระทิงแดง พวกเนี้ยนะ อย่างเงี้ย10,000 กว่าบาทนะครับ นะกระทิงแดง
ทานข้าวด้วยกัน
17,000 18,000มีนี่สวยๆเลยกระทิงแดงเช็คในใหม่ ส่วนเรื่องสยามพัฒนะครับ สยามพัฒ อย่างเงี้ยมันจะอยู่ที่ 20,000 นะใครกำลังมองหาอยู่เนี่ยเช็คภายในเรียบร้อยนะครับรับประกันสินค้าให้1 เดือน นะครับเนี่ยชุดอย่างนี้เลย นี่พัดเอ็กนะฮะ26,000ตัวนี้ก็ใหม่นะครับ เป็นโครงยึดกันมา ลานยึดมาครับตัวนี้ใหม่ นะสวยๆเลย26,000นะใครกำลังมองหาอยู่พัดเอ็กนะตัวนี้เลย ถูกกว่าออกมาเยอะครับ เนี่ยฮะพัดบวกนะฮะราคา20,000นะเนี่ยเกียร์กลางนะครับพี่น้อง
คิดมากแม่
ถ้าเป็นโครงวิวใหม่ก็17,000นะครับนี่อย่างนี้เลย อย่างตัวฟ้าอย่างเงี้ยตัวนูนนะ ไม่ใช่ตัวรุ่นเก่านะฮะตัวนูนนะฮะไม่ใช่ตัวแรก
เรื่องใช้เงิน
นะฮะต้องย้ำด้วย
เรารู้สึกว่ามันเริ่ม
ก็ไม่มีอะไรมากครับพี่น้อง ถ้าใครจะมานะฮะปักหมุดมาเลยร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรนะครับ นะ เนี่ยตามถนนเนี่ยง่ายๆเลย เนี่ยเยื้องกับเซเว่นเซเว่นตำบลคลองพิไกรมี2ที่ อยู่ที่ตลาดในตลาดหนึ่งที่แล้วก็เนี่ยใหม่ เยื้องๆกับโรงเรียนบ้านบึงพิไกร เยื้องๆกัน นะมาง่ายปักหมุดมาเลยก็ได้ ร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรนะฮะต้องพิมพ์คำว่าคลองพิไกรด้วย เช้านี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ขอให้ทุกท่านนะฮะโชคดี นะครับขอบคุณครับ